สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu นะฮะ ตัวนี้เป็น Platinum นะครับ เป็นโฉมนะครับ Mu7 นะครับ มีลูกแก้วมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มาอัปเกรดหลอดไฟหน้า GPNE รุ่นใหม่นะฮะ เป็น H7 นะครับ แบบนี้ฮะ เป็น R2 นะครับ 2 แสงในหลอดเดียวฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิด step แรกครับ ทุกครั้งที่เปิดครั้งแรกจะเป็นแสงสีขาว 6,000K นะฮะ แบบนี้ ปิดเปิดใหม่ครับ จะเป็นแสงสีเหลืองแบบนี้ใช้ในยามหมอกลงฝนตกหนักนะครับ ลำแสงที่พุ่งไปสว่างขึ้น 5 เท่าแน่นอนนะครับ พร้อมกับลำแสงนี้จะเป็นเส้นตรงนะฮะ ปิดเปิดครับ ปิดเปิดครับ ทุกครั้งนะครับที่มีการปิดเปิดก็จะเป็นปรับแสงอัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะสนใจที่จะอัปเกรดหลอดไฟหน้าของท่านให้มีความสว่างกว่าเดิมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ